กราบสบายดีพี่น้องวันนี้พบพ่อกับช่องบ่าวเอื้อซ่าแนวอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะพี่น้อง มาหาบเข่าอยู่ไฮนาบ่าวน้ำนะพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องแดดกะสีสีมีเมฆมีหยังจังหน่อยกะที่แรกว่าสิกล่องไว้อยู่ไฮนาเนาะพี่น้อง
เพิ่นรีหยังมีอะไรเบลหายเพิ่น
กะ ตอนนี้ก็คือว่าพ่อเปลี่ยนใจว่าเอาขึ้นไปไว้อยู่เตียงดีกว่าเนาะยานฝนตกห้ามเนาะพี่น้องข้าวเฮาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอาไว้เอาไว้
บาต้าบาต้า
ทีมจะกี่ตุ่มแล้วก็
มาสบายดีป้าลุงเร็วๆมาไว้ไว้
สบายดีป้าลุง
เนี่ยสบายดีป้าลุงเพิ่นว่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ไปวางหาข้าวซอยนี่เด้อ
บ่าวน้ำ แล้วก็อันนี้คือน้องชายของบ่าวน้ำเนาะเพิ่นกำลังมัดเข่าอยู่
เขา ตา อย่าไปเหยียบ
อย่าไปเหยียบเขาเขาเจ้าแม่ต้า
ในปัญหาหายมึงเอ้า
อืม น้องเพิ่นกำลังมัดเนาะ ส่วนบ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำสิพากันหาบเข่าเด้อพี่น้องให้น้องมัดเพิ่นว่า นี่ <laughs> แดดแดดเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้
แรงมีแต่ไปโรงเรียนบ่
<laughs> บ่ไปเพิ่นว่า
เออ
<laughs> ไปแต่ตอนเช้าตอนแลงบ่ได้ไป
เก่งง่ายเลยมึง
มัดสองหอบ คือบ่มัดหอบเดียวมันจะง่าย
เฮ้ยหาบแล้วตัวตะเลียเลย
แม่นบ่
โตละสั้น
อ๋อ
บางทีเม็ดสาวพอดีมัด
ให้น้องเพิ่นมัดเนาะชวนบ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำก็สิพากันหาบเด้อพี่น้อง บ่าวน้ำเจ้าเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ
น่าสิไปปูที่เลย
เด้ปลูกในข้างเพียงนั่นน่ะ นี่ก็คือ ของที่เฮาสิหาบเนาะ เขาเอิ้นไม้คันลาวแล้วก็อันนั้นเขาเอิ้นไม้หยังวะ
ไม้ข้อถัง
ฮะ
ไม้เท้า อย่างวะ ไม้ขมังเนาะ
<laughs>
ไม้ขมัง อืม
ข่อยข่อยลืมพี่น้องน้องที่เจ้าว่าบ้านข่อยนะมันบ่ได้เฮ็ดมาแต่สมัยข่อยยังน้อยนั่นนะ ก็มีแต่รถไถรถไถเนาะแล้วก็ลืมเนี่ยอันมามื้อนี้คือ <laughs> มาเจออยู่บ้านบ่าวน้ำ <laughs> เดี๋ยวบ่าวน้ำเพิ่นสิหาพี่น้อง ข้างละจักมัดเด้
หามัดได้ ว้าหามัดได้
<laughs>
มัดน้อย
หาบเข่าเด้อพี่น้องหาบเข่าเด้อ ไปพี่น้องบ่าวน้ำเพิ่นสิ หาบเข่าเลย <laughs> สู้ไม่สู้ ไป
บักตามึงเด้อ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องหาบขึ้นเทียงปูนโหลดลงมาบ่ได้พี่น้อง หาบรุ่นนี้ ชีวิต ไปพี่น้องหาบเขาน้ำเบาน้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิขึ้นไปเอาไม้คันลาวกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาไม้คันลาวมาคันเดียวเนาะให้นั่น พ่อเพิ่นว่าสิคนมาไว้ข้างเดียวกันแต่ว่า เอาไปเอามาเพิ่นว่าเอาขึ้นไปไว้อยู่เทียงเพิ่นว่า นี่แหละหาบไป เพื่อสิหอดเทียงเนาะพี่น้อง
มารอบที่สองให้บ่าวเอื้อเพิ่น
มาเด้อพี่น้อง
ห้า
เหยียบเข่า
เบื้องละห้า
เหยียบเข่า
ไหวบ่ไหวบ่นะตา
ข้างละห้าข้างละห้าพี่น้องเอ้ย
ข้างละห้ามัด
มาหาบเข่าเด้อพี่น้อง ฮึบ จะแม่นอยู่บ่
หนักคึก
อึ๊บ พี่น้องเอ้ย กับบ่ธรรมดาได้เนี่ยได้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาหาบเข่าน้ำ
บ่าวเอื้อเพิ่นหับเข้ามาแล้วผู้
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก ครั้งแรกที่ขาบเข่า ไป
ไปเลย
เบิ่งเด้อพี่น้องเขาสิถอกเป็นบ่พี่น้อง
<laughs>
มันสิบ่หลุดบ่หมดเบิดบ่นี่
เสียบ เวียง เป็นอยู่เป็นอยู่
เป็นอยู่เด้อข้อยก็ได้
เฮ็ดหน้าได้อยู่
มาพี่น้อง รอบนี้ให้น้องสาวลาพี่น้อง <laughs> ทางละสองมาดไหวบ่ <laughs> อ่ะเบาน้ำเพิ่นเสียบให้น้องสาวเพิ่นพี่น้อง นี่
โอ้หล่น
ไปพี่น้องไป พี่น้องเบาน้ำแกงเอ้ยแกงน้อง <laughs> บ่คูบดอกบ่คูบดอกไป ข้างละสามมัดพี่น้องรอบแรกเพิ่นว่าเอาสาม <laughs> แกล้งน้องสาวเพิ่นละพี่น้อง มาแล้วพี่น้องสิฮอดอันร้านอยู่บ่เด้หรือสิความกลางทางกับบ่ฮู้นะพี่น้องนะ <laughs> ไป มาแล้วพี่น้องน้องสาวหล่ามาแล้ว เทเป็นอยู่บ่เนาะเทเป็นอยู่บ่เนาะ เนี่ยได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ไปเด้อมาหาข่าวซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวน้ำเพิ่นมาแล้วเด้อ สัตว์แย่งๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำให้น้องก่อน
มาแล้วพี่น้อง กะสิฮอด ลานเพิ่นแล้วล่ะ เมื่อยเด้เมื่อยเด้เพิ่นว่า มาเด้อพี่น้องมาหาบข้าวซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเฮ็ด <laughs> วิธีถอกข้าวของเพิ่นเด้อพี่น้อง
กรุ๊ปลงมันวันนี้
ทีมอึลงโดดพี่น้องเอ้ย ไป มาหาบซอยนี่เด้อพี่น้องไก่เติบได้นี่ ให้ลูกๆหาบเนาะพ่อเพิ่นสิเลี้ยงไว้ทางด้านนี้นะพี่น้อง พากันมาอันหาบสามไอ้น้องเนาะเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ มีเบาเอื้อมีเบาน้ำแล้วก็มีน้องสาวหลาเนาะ เมื่อยเด็ดจักหน่อยเด้อพี่น้องก็ได้ยินเสียงหอบแหกๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ให้พ่อเพิ่นเลี้ยงเนาะเบาเอื้อสิไปหาบแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว
ตอนนี้บ่เอือเพิ่นมาแล้วเนาะผู้ ที่แรกเอาเอาเบื้องละห้ามัดบัดนี้เอาเบื้องละหกมัด ถ้ามาถามความรู้สึกเพิ่นตอนนี้เพิ่น เป็นแนวใด เป็นจังไดเมื่อยบ่
ลมพัดพี่น้อง
ไหวบ่ <laughs> ความรู้สึกคุณตอนนี้
ลม ลมพัดลมเท สิแบบว่า สิตกสิตกคันหน้านะพี่น้อง
ลมแห้ง เทข้างละหกมัด เมื่อย ลีลากลีเรือ
สีหลากเรื่อยๆพี่น้อง แล้วเบิ่งน้องสาว น้องสาว <laughs> ทางด้านหลังพี่น้อง <laughs> หมดสภาพ
ยังอีกข้างหนึ่ง
ยังอีก ยังอีกขางหนึ่งเนาะพี่น้องถือว่า เสร็จสิ้นไปแล้วขางหนึ่ง ก็สิกองไว้ประมาณนี้นะพี่น้องแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้เนาะยานฝนตกประมาณนี้แหละ ฟังฟังเสียงหายใจเขาเด้อหอบแหกๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบาน้ำเพิ่นเสียบให้น้องสาวเพิ่นพี่น้อง
ข้างสามมัดจมมือ
ข้างละสามมัด
นักดีเด้
<laughs>
มานี่
ไป มาลุ้นเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิตกคันหน้าบ่คันหน้าน้อยเนาะข้างนี้นะ
บ่มีโคม
ไปเบาน้ำเพิ่นไปแล้วพี่น้อง น้องสาวไปก่อน นี่ เบาน้ำเพิ่นไปแล้วเดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิหาบน้ำหลังเลยพี่น้องบ่มีบ่มีตากล้อง <laughs> ไปกันเด้อพี่น้องไปหาบเขากัน พี่น้องเบาน้ำเพิ่นหาบแล้ว หลานชาย
หาบสุดท้ายหาบสุดท้าย
หาบสุดท้ายเบาโน่เพิ่นก็ หาบคือกันเนาะพี่น้อง ไป ที่ว่าคลิปนี้ก็ เป็นคลิปหาบเขาเนาะพี่น้องเนาะ มาหอดแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่าบ่าวนำเพิ่นสิเท งูยัง นะบ่าวนำเพิ่นเทแล้วพี่น้อง นี่นี่ อ่ะบ่าวโนเทต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องถือว่า มื้อนี้ก็เสร็จสิ้น <laughs> ตายโคโล
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ร้านเพิ่นจะได้
งูป่านี่น่ะ ไปงูแต่แห่น้อย เอาไปเอาไปทิม
เอาไปทีมเอาไปทีมแล้วแล้วแล้ว พ่อเป็นผู้เลี้ยงเนาะพี่น้อง
โอ้โหปวดอ่ะ
เลี้ยงได้หลายเติบ
ย่างมัด
ได้ยินเสียงเสียงหอบหายใจบ่พี่น้อง เสียงหอบแหกแหกแหก
เมื่อย
เมื่อยพี่น้องหาบเข่า
เข้าหนัก
เข่านักเข่าบ่แห้งเลยอัน พากันหื้อเนาะเพราะว่า
มันโล่งนำเบิด
มันลงน้ำเบิดเสียมากองมันจังซี่แหละบ่ได้ปกบ่ได้หยังดอก คือสิบ่มีฝนดอกตี้
พายุมันมีเขา
อ่าพี่น้องถือว่าฮอดนี่ก็ บ่าวเอื้อสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
มันเห็นแต่น้องนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อบ่าวนำเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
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 สบายดีป้าลุงบ่แม่
สบายโอ้
สบายดีบ้า
หลานสาวเพิ่น
มัน
ลุง
มาหาพี่น้องมื้อนี้
หอนเนาะ มันหอนก็ยังเอามา
สบายดีเบิ้ง สบายดีเบิ้งดูเลย ชื่อหยังก็
สบายดีสิโลสบายดี
ซีโร่นั่นเอง
สบายดีสบายดี
ว้าวเบิ้งดู
สบายดี
เรายังไม่เป็น
<laughs> เพิ่นบอกยังบ่เป็นเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องแดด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 
อาจจะเฮ็ดแต่หนู